สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายพามากินข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ก็ยายก็มีซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มีปิ้งไก่แล้วก็มีไส้กรอกย่างค่ะพี่น้อง ไส้กรอกย่าง แล้วก็มีชะอม มีบักแตงค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผักลิ้นปี่บ้านเราค่ะพี่น้อง งามงามถูกฝน ก่อนติดตามชม อ่า ยายก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่หวานพาแซ่บค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำกัน ข้าวกล่องใหญ่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มาค่ะมา มาค่ะ ซุปหน่อไม้พี่น้อง อืมแซ่บนำแซ่บพี่น้องแซ่บช่วงนี้ก็หน่อไม้กำลังออกพี่น้อง นี่ค่ะผักตามธรรมชาติพี่น้องผักหลายค่ะพี่น้องบ้านเรา มาค่ะชะอมก็งามชะอมถูกฝนมาค่ะมาเนี่ยค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องแซ่บปิ้งไก่บ่มีหม้องวางติบข้าวพี่น้องมันช่วงโต๊ะโต๊ะแคบๆ มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน อืมผักอีตู่ ค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วถ้ามันหลุดก็กดเข้ามาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อยายหวานก็สิ แม่หวานก็สิ กดกลับไปให้ค่ะพี่น้อง แม่หวานก็ว่าแม่หวานเฮ็ดดีอยู่นะค่ะ บ่น่าจะหลุดก็หลุดคือเก่าค่ะพี่น้องหลุดเบิดละหลายค่ะ ถ้าแม่หวานเอาบ้านเล็กไปให้ก็ บ่ต้องตามเด้อค่ะบ้านเล็ก ตามบ้านใหญ่ให้แม่หวานแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ้านใหญ่แม่หวานบ่มีบวกค่ะพี่น้อง แม่หวานซื่อๆค่ะแม่หวานพาแซ่บซื่อๆ ถ้าบ้านเลขแม่หวานบ้านเลขมันจะเป็นไม่มีบวกสองค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้องแซ่บๆ ปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งไส้กรอกค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อ